นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จรัถะภิกขเวจาริกัง พหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายา ติ ณ บัดนี้ อาตมภาพจักแสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันธรรมสวนะ ว่าด้วยเรื่อง สาธารณสงเคราะห์ เรื่องการสาธารณสงเคราะห์เป็นองค์กรหนึ่ง ในมหาเถรสมาคม เป็นภาระสำคัญของการคณะสงฆ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในคราวที่เกิดอุทกภัยวาตภัยอัคคีภัย วิกฤตการณ์ต่างๆ พระภิกษุสงฆ์ สามเณร ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัททั้งสี่ ต่างก็ทุ่มเทเสียสละ กำลังกาย กำลังเวลากำลังทรัพย์ เพื่อที่จะเข้าไปช่วย ให้ภัยพิบัติต่างๆเหล่านั้นหมดไป อย่างกรณีของ พายุนากิสที่พม่า ไทยเราก็ไปช่วย คณะสงฆ์ก็ไปช่วย กรณีแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล คณะสงฆ์ศรัทธาสาธุชน ก็กระหน่ำ ความช่วยเหลือน้ำใจ ความรัก เข้าไปช่วยเหลือ กระหน่ำทุ่มเท คราวนี้มาถึงเหตุการณ์สำคัญมาก นั่นคือ วิกฤตทางเศรษฐกิจและสังคม ทั้งเศรษฐกิจจิตใจและสังคม ของประเทศศรีลังกา พระสงฆ์สามเณร ประชาชนทั้งหลายต่างก็ได้รับความทุกข์ยากลำบากเช่นเดียวกัน ประเทศศรีลังกาขณะนี้ อย่างที่เราทั้งหลายได้ทราบ ตกอยู่ในภาวะที่คับขันมาก คับขันถึงขนาดว่าไม่มีน้ำมัน ขาดแคลนพลังงานขาดแคลนอาหารเวชภัณฑ์ เครื่องอุปโภคบริโภค เงินตราก็มีค่าน้อย เครดิตของประเทศก็อยู่ในภาวะติดหนี้ติดสิน เรียกว่าประเทศอยู่ในภาวะที่ลำบาก ฉะนั้นในฐานะที่เป็นเมืองพุทธด้วยกัน เราทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธก็มีความรู้สึกว่าเราจะต้องหาทางไปช่วยเหลือเกื้อกูล ตามหลักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือให้จาริกไปให้เดินทางไปดู ไปรู้ไปเห็นไปอยู่ในสถานที่จริง ถ้าเราอยู่ในสถานที่จริงเราก็จะเข้าใจ และแก้ปัญหาหน้างานได้ ฉะนั้นคำว่าจรัถะภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จรัถะเธอจงเที่ยวไป มุ่งหน้าไป เดินไป อย่ายืนอยู่กับที่ จาริกังก็แปลว่าสู่ที่จาริก ก็คือไปดูสถานที่จริง เหตุเกิดที่ไหนเธอไปถึงที่นั่น อย่ารอรับแต่รายงานที่เขารายงานมา ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ โทรทัศน์ หนังสือ รูปภาพ เอกสารต่างๆ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าถ้าหากว่าเราจรัถะจาริกังเนี่ย ไปดูสถานที่จริง เราจะเห็นของจริง และจะจินตนาการต่อได้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร เหมาะสมอย่างไร เช่นไปเห็นคนแก่ เห็นเด็กเล็ก เห็นคนป่วย เห็นถนนหนทาง เห็นวัดวาอารามภิกษุสามเณร กำลังตกทุกข์ได้ยากเรื่องอะไรบ้าง จะพูดได้เต็มปากช่วยได้เต็มที่ ดีก็ลงไปถูกผู้ต้องการ ปัญหาต่างๆก็จะถูกแก้ไข เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาตมาภาพ ก็อยากจะเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านว่า วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก วัดจากแดง และองค์กรเครือข่าย หลากหลายที่เข้ามาเกี่ยวข้องกัน ได้รวมพลังกัน รณรงค์รับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภค ยารักษาโรค ตลอดจนถึงจตุปัจจัยพอที่จะมีได้ เท่าที่พอจะมีได้ และก็รวบรวม ไปมอบให้แก่พี่น้องชาวศรีลังกา โดยไม่เลือกชาติชั้นวรรณะศาสนา เป็นมนุษยธรรมเพื่อมนุษยชาติ อาตมภาพได้รับฉันทานุมัติจากพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระพรหมวชิรสุธี ท่านเจ้าวาดวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก ในฐานะกรรมการสาธารณสงเคราะห์ในมหาเถรสมาคม และเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดพระเชตุพน ในฐานะที่ท่านเป็นประธาน กรรมการองค์การสาธารณสงเคราะห์ พระเดชพระคุณทั้งสองรูปเป็นพระมหาเถระ ที่เป็นหลักชัยในการสังคมสงเคราะห์ ส่วนอาตมภาพเป็นมดงาน ก็เลยต้องบอกบุญกัน ตอนนี้เราแจ้งข่าวญาติโยมสาธุชนไปแล้ว ประมาณ สิบสามสิบสี่ วันมาแล้ว โดยการใช้คลิปวิดีโอสั้นๆ ประมาณ เจ็ดแปด นาที สิบ นาที พอข่าวนี้ออกไปก็มีคนหลั่งไหล นำหยูกยาข้าวปลาอาหารข้าวสารเงินทอง มาบริจาคเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวศรีลังกา อย่างล้นหลาม เรียกว่ามาตั้งแต่เช้าจดเย็น ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสองสามทุ่ม บางคนก็ส่งไปรษณีย์สิ่งของคือยารักษาโรคเวชภัณฑ์ต่างๆ มาจากโน่นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย อุดรขอนแก่น ศรีสะเกษยะลาปัตตานีส่งมาหมดเลย ที่เล่าให้ฟังนี้ก็เพื่อที่จะให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาบุญ ว่าบุญที่เกิดจากการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มันเป็นบุญบริวาร บุญโสมนัส บุญแห่งความสุขใจ ที่ได้เห็นคนที่จนที่สุด และยังช่วยคนที่ขาดแคลน ในชาติอื่นเมืองอื่น เราไม่ได้มองว่าเขาเนี่ยเป็นคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนา แต่มองว่าเป็นมนุษย์ผู้ตกทุกข์ได้ยากกำลังลำบาก เหมือนคนจะจมน้ำ เราจะไปรอว่าคุณชื่ออะไร คุณคนชาติไหน เพศหญิงเพศชาย อายุเท่าไหร่ พ่อแม่ชื่ออะไรอยู่ประเทศไหน บ้านเลขที่เท่าไหร่ จมน้ำตายก่อน เราจะไปรอไปแจ้งความก่อน ขอหมายช่วยเหลือก่อนจึงจะไปช่วยคนตกน้ำ ก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นคนที่อยู่ในภาวะวิกฤตไม่ว่าจะเป็นคนทำผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมาย เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยได้รับอุบัติเหตุก็จะได้รับการรักษาเท่าเทียมกัน ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่อาตมาภาพอยากจะเจริญพร เชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายในวันนี้ ก็คือตอนนี้เราได้จตุปัจจัยมาพอสมควรแล้ว ที่จะมอบผ่านกระทรวงการต่างประเทศร่วมกับองค์กรอื่นๆ ในวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะไปมอบให้กระทรวงการต่างประเทศส่งต่อที่ตัวแทนของสถานทูตศรีลังกา ส่งไปมอบให้แก่ประชาชน ส่วนหนึ่งเราก็มอบให้แก่พระสงฆ์ พระสงฆ์ที่ว่านี้ก็จะเป็นพระที่เป็นตัวแทนจากประเทศศรีลังกา นำไปมอบให้ท่านสังฆนายก แล้วก็นำไปแจกจ่ายให้แก่สาธุชนทั้งหลายที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่ในขณะนี้ ท่านสาธุชนที่มีโอกาสอยากจะเดินทางไปประเทศศรีลังกา ก็สามารถไปได้แล้วตอนนี้มีเครื่องบินสายการบินศรีลังกาแอร์ไลน์เนี่ยบินอาทิตย์ละห้าเที่ยวบิน เราทำงานร่วมกันเพื่อที่จะขอน้ำหนักพิเศษ ขนข้าวของทยอยไป ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ขณะนี้อยู่ในภาวะที่เรียกว่าวิกฤตเศรษฐกิจ และก็วิกฤตจิตใจด้วยนะ เศรษฐกิจกับจิตใจเนี่ยจะต้องแก้ไขพร้อมกัน ถ้าเราแก้ไขพร้อมกันได้เมื่อไหร่เมื่อนั้น สถานการณ์ของชีวิต มันก็จะดีขึ้นทันทีเลย อย่างเช่นขาดพลังงานเนี่ยอยู่ในภาวะความมืด ผู้คนต่อแถวเข้าไปรับ น้ำมันเชื้อเพลิง ไปเติมยานพาหนะของตัวเอง ประเทศรัสเซีย ประเทศอินเดีย ก็หาทางช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ในขณะนี้ ศรีลังกาอยู่ในภาวะที่ต้องขอความช่วยเหลือ เหมือนคนกำลังจะจมน้ำ เราทั้งหลายเนี่ย เห็นพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยาก ก็ทนอยู่ไม่ได้ ทนดูไม่ได้ อยากจะเอามือเข้าไปช่วยพยุงให้พ้นจากน้ำ อย่างน้อยที่สุดจมูกที่กำลังจะจมน้ำลงไปเนี่ย ก็ให้อยู่เหนือน้ำสักคืบสองคืบ นิ้วสองนิ้วก็ยังดี นี่คือความรู้สึกของเราที่เห็นเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากแล้วอยากจะเข้าไปช่วย ขอให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าบุญกุศลที่เกิดจากการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ย มันเป็นบุญใหญ่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์ ทรงมองเห็นชัดเจนแล้วว่าถ้าพระภิกษุ ซึ่งเป็นองค์กรพิเศษในด้านจิตใจเนี่ยสามารถที่จะจาริกังไปสู่ที่จาริกรัฐจาริกังไปได้เนี่ยภิกษุซึ่งเป็นคนที่มีเครดิตทางสังคมดีกว่าใครๆเนี่ยก็จะสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลประชาชนได้โดยไม่มีข้อบกพร่อง ประเทศ srilanka กับประเทศไทยนั้นโดยประวัติศาสตร์ เราเรียกกันว่าเป็นพี่น้องกันทางสายเลือดทางจิตวิญญาณ ทางศาสนา พระพุทธศาสนาในประเทศไทยเรียกว่าลังกาวงศ์ส่วนพระพุทธศาสนาใน srilanka เรียกว่าสยามวงศ์ความเป็นมาก็คือว่าหลังพุทธปรินิพพานได้ประมาณ สองร้อยสามสิบหก ปี พระเจ้าอโศกมหาราช ทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา หลังจากที่พระองค์รบทัพจับศึก เข่นฆ่า อริราชศัตรูไปมากมาย ฝ่ายตนก็ตายฝ่ายเขาก็ตายได้แค่ดิน ได้แค่ความเป็นจอมจักรพรรดิอโศก แต่ว่าความยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นยืนอยู่บนซากศพ ซากปรักหักพังของชีวิตคนอื่น แม่ม่ายเต็มประเทศ ลูกกำพร้าเต็มประเทศ ท่านทั้งหลาย พระองค์ท่านสลดใจ ได้พบสามเณร องค์น้อย พระองค์ท่านก็เปลี่ยนใจมาใช้ชีวิตสงบหันมาสนใจพระพุทธศาสนาส่งเสริม การเผยแผ่พระพุทธศาสนาขึ้นมา แล้วก็ส่งลูกชายกับลูกสาว ไปที่เกาะศรีลังกา พระมหินทเถระ และพระนางสังฆมิตาเถรี ปักหลักเผยแพร่ศาสนาพุทธของเราเนี่ยที่ศรีลังกา ศรีลังกาอยู่ใกล้ๆกันกับประเทศไทยนะคุณโยม ศรีลังกาเนี่ย ห่างจากชายฝั่งอินเดียแปดสิบกิโล แล้วก็ ถ้าเอาไม้บรรทัดทาบ ก็จะติดกับ นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีแถวนี้แหละ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าการไปมาหาสู่กันในยุคนั้น พระพุทธศาสนามาทางเรือ แล้วก็ขึ้น ประเทศสยาม ที่นครศรีธรรมราชเราจึงมี หลักฐานสำคัญคือพระเจดีย์ นครศรีธรรมราชเนี่ย เป็นศิลปะลังกา พอ พ่อขุนรามคำแหง มหาราช ได้ทรงครอง ราชอาณาจักรสุโขทัยเรียกว่าตั้งขึ้นมาใหม่ๆก็ได้อาราธนาพระสงฆ์พระมหาเถระจากนครศรีธรรมราชนี่แหละ นำความเชื่อการปฏิบัติแบบลังกาขึ้นไปเผยแพร่ ในราชอาณาจักรสุโขทัย แทนแบบขอมความเชื่อแบบขอม แบบพราหมณ์แบบขอม ตั้งแต่นั้นมาพระพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองแพร่หลายเพราะการสนับสนุนของสถาบันพระมหากษัตริย์ ลุล่วงมาถึง ปลายกรุงศรีอยุธยาพ.ศ. สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า พระเจ้าอยู่หัว บรมโกศ พระองค์ท่านได้รับพระราชสาร จากพระเจ้าแผ่นดิน กรุงลงกาหรือกรุงศรีลังกาว่า พระพุทธศาสนาใน ประเทศศรีลังกาเนี่ย ไม่เหลือพระแล้วนะหาคนจะเป็นอุปัชฌาย์พระจะเป็นอุปัชฌาย์บวชภิกษุบวชสามเณรเนี่ยหาไม่ได้เลย มีสามเณร ก็อายุมาก ไม่สามารถจะบวชได้เรียกว่า ขาด พระอุปัชฌายะ ขอให้พระองค์ทรงพระอุปัชฌายะ มาให้การบรรพชาอุปสมบทที่เกาะลังกาหน่อยเถอะ กุลบุตรลูกหลานสามเณรทั้งหลายเนี่ยรออยู่ พระองค์ ก็เลยส่ง พระอุบาลีทเถระ พระอุบาลีเถระจากวัดธรรมาราม พระนครศรีอยุธยาเนี่ย ล่องเรือ ห้าเดือนสี่วัน ไปเกาะลังกา ไปอยู่ที่เมืองแคนดี้ แล้วก็ให้การบรรพชาอุปสมบท เป็นเวลาอยู่สามปี ก็มรณภาพที่นั่นแหละ บวชได้พระเจ็ดร้อยรูป สามเณรอีก สามพัน ถึงกระนั้น ในหลวงของเราก็ส่งส่ง พระเถระรูปอื่นๆไปหลายรอบ ไปให้การบรรพชาอุปสมบทในประเทศ srilanka จนกระทั่งเกิดความมั่นคงเป็นปึกแผ่นขึ้นมา คณะสงฆ์ในประเทศ srilanka เนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ ด้วยบุญบารมีของพระเจ้าแผ่นดินแห่งกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ และก็พระอุบาลีเถระ และพระมหาเถระรูปอื่นๆ ท่านสาธุชนทั้งหลาย เกียรติยศนี้ได้จารึกอยู่ในประวัติศาสตร์ พระพุทธศาสนาของประเทศ srilanka พระ srilanka จึงเรียกนิกายหนึ่งใน srilanka ซึ่งเป็นนิกายที่ใหญ่ที่สุดว่าสยามวงศ์ พระพุทธศาสนาแบบสยามวงศ์ ฉะนั้นเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าความเชื่อมโยงระหว่างพระพุทธศาสนาในไทยกับ srilanka srilanka ในไทยเนี่ยได้เกิดการแลกเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลาไปมาหาสู่กัน แม้แต่การศึกษาในปัจจุบันนี้พระชาว srilanka ก็มาเป็นครูบาอาจารย์ในประเทศไทย พระไทยก็ไปศึกษาเล่าเรียนในประเทศ srilanka แปลว่าจิตใจของผู้คนทั้งสองประเทศนี้มีความเชื่อมโยงกันโดยศาสนา แม้แต่พระไตรปิฎกถ้าจะพูดแล้วก็เรียกว่าเกิดที่เกาะลังกานี่แหละ เมื่อก่อนจำท่องจำแต่มาจารึกเป็นตัวอักษร ลงในใบลานเป็นตัวอักษรเนี่ยที่เกาะลังกา แม้คัมภีร์ต่างๆ เช่นพระคัมภีร์วิสุทธิมรรคก็เกิดขึ้นที่ประเทศ srilanka ท่านสาธุชนทั้งหลาย สิ่งที่เราไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น srilanka เนี่ยควรจะเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุด เพราะว่าเป็นสถานที่ตั้งกึ่งกลางระหว่างมหาสมุทร จะเป็นท่าเรือ จะเป็นการเพาะปลูกอะไรต่างๆ การค้า การเดินทาง ความงามของภูมิอากาศภูมิประเทศนี่เรียกว่างดงามเหลือเกิน จึงเป็นประเทศที่มีรายได้หลักจากการท่องเที่ยว พอเกิดโควิด ปัญหาก็เกิดขึ้น นั่นคือการท่องเที่ยวไม่มีโรงแรมปิดตาย รายได้หลักหายไป ประกอบกับเคยเป็นเมืองขึ้นของโปรตุเกสของฮอลันดาอยู่หลายร้อยปี สามสี่ร้อยปีเนี่ย อังกฤษอีก ก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่องความขาดแคลน สติปัญญาที่จะดูแลประเทศชาติของตัวเองเพียงลำพัง ฉะนั้นเราจะเห็นว่าประเทศใดก็ตามที่กำลังเจริญเติบโตขึ้นมาด้วยสติปัญญาของคนในชาติเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง เนื่องจากว่าเป็นเสมือนกับต้นไม้ใต้แม่ เป็นโพใต้ต้นแม่ ไม่ถูกแดดถูกลมถูกฝน ก็จะโตได้ช้ากว่าอาจจะรีบไปได้ แต่ถ้าหากว่ายืนตระหง่านด้วยตัวเองตากแดดตากฝนตากลม ก็จะทำให้เจริญเติบโตขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วแข็งแกร่งมีรากแก้วที่มั่นคง พระพุทธศาสนาทั่วโลก ไปจากประเทศไทย ไปจากประเทศ srilanka ไปจากประเทศเนปาล ประเทศทิเบต ประเทศอินเดีย ประเทศจีน ประเทศญี่ปุ่น ลาวเขมร ไปสู่สหรัฐอเมริกา ไปออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ไปในยุโรป แปลว่าพระพุทธศาสนาเนี่ย ตอนนี้ไปทั่วโลกแล้ว ไปจากนานาประเทศ แต่ว่าจากประเทศไทยของเราเนี่ย เราก็มีความภาคภูมิใจว่ามีสาขาที่เป็นวัดวาอารามอยู่ในทุกรัฐในสหรัฐอเมริกา ในทุกประเทศในประเทศยุโรป แล้วก็ทวีปออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ทางโน้นก็มีวัดจากประเทศไทยของเราทุกวัด ที่อาตมาภาพยืนยันเช่นนี้ก็เพราะว่าความต้องการของผู้คนทางด้านจิตใจเนี่ย เศรษฐกิจดีแล้ว แต่ว่าจิตใจกลับล้มเหลว เศรษฐกิจดีแล้ว แต่ว่าจิตใจกลับเศร้าหมองไม่ผ่องใส ก็จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา ฉะนั้นคน srilanka เวลานี้อยู่ในภาวะที่เศรษฐกิจและจิตใจเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ เราทั้งหลายก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทั่วทั้งประเทศทั่วทั้งโลก วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกก็จะคอยเป็นศูนย์กลางส่งความช่วยเหลือทยอยไป ให้ถึงมือของผู้ยากไร้ผู้ลำบาก พี่น้องเด็กเล็กคนแก่คนชราคนเจ็บไข้ได้ป่วย ให้ถึงเร็วที่สุด ผ่านองค์กรของรัฐ และผ่านองค์กรเอกชน ผ่านคณะสงฆ์สังฆนายก ผ่านองค์กรพุทธศาสนิกสัมพันธ์ หรือยุวพุทธิกสมาคม หรือองค์กรใดๆก็ตามพุทธสมาคมที่มีอยู่ในประเทศศรีลังกา รวมกับประเทศไทยเนี่ย อาตมาภาพเชื่อมั่นว่าองค์กรเหล่านั้นก็ได้ทำงานร่วมมือกันอย่างขันแข็ง สภากาชาดไทย รวมทั้งหน่วยงานบริษัทห้างร้านต่างๆ ก็ได้ส่งไปเป็นการส่วนตัวทั้งข้าวสาร ทั้งอาหารแห้ง ทั้งยารักษาโรค ตามบัญชียาของกระทรวงสาธารณสุขของประเทศศรีลังกาต้องการ เราก็พยายามจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่เท่าที่จะสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นกำลังใจของท่านทั้งหลาย กำลังทรัพย์ของท่านทั้งหลายจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก อาตมาภาพเองในฐานะที่ได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระพรหมวชิรสุธีท่านเจ้าวาดวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก ขออนุโมทนาบุญขอบคุณ ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่ได้ร่วมบริจาคร่วมบุญในครั้งนี้ ย่อมเข้ากับหลักพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า โลโกปัตถัมพิกาเมตตาเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ดังที่ได้อธิบายมา พระธรรมเทศนามีนัยยะดังได้แสดงมา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้